ฮัลโหล ทักทายอีกแล้วจ้า ทักทายตอนบ่ายๆ มื้อนี้ขอเป็นคนดังอีกเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ดังบักอย่างแฮงเลย ดังก้อง อ่ะ มีเพื่อนมาด้วยนะนี่ มีเพื่อน เพื่อนคนนี้เขาน่ารักมากเลยเนี่ย เห็นไหม เอานมมานี่มา กินนี่ เอาเร็ว กินนี่หน่อย เข้ากล้องหน่อย เออ เห็นบ่ น่ารักบ่น่ะ โอ้ย เขาน่ารักมากเลย เขาตัวน้อยๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เขาน่ารักมากเลยนะ มื้อนี้สิขอเป็นคนดัง ดังรอบสองเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดดี จะมาปิ้งย่างอีก ขอเป็นคนดังอีกสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะเบิ่งอันเจ้าหมาตัวแสบ พุ้นน่ะ มันมา มานี่ มานี่เร็ว มานี่ Kom Kom มานี่ หมดอาหารแล้วมันก็หนี มันบ่เว้านำเลย หมาเขา โอเคเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ แดดดีๆ สงสัยแดดแต่เดือนนี้มั้ง เดือนหน้าคือสิหนาว พุ้นน่ะ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ทักทายตอนแลงๆ ทักทายตอนบ่ายๆ บ่ายๆ แดดลมๆ น่ะ เป็นคนดัง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง บ่มีหยังดอก เดี๋ยวก็สิปิ้งไก่ แล้วก็สิย่างอันฮอทดอก แค่นั้นแหละพี่น้อง อาหารมื้อเย็น ก็บ่มีหยังหลาย อันเชิญหมู่มากินข้าวอยู่บ้าน ก็มาจุดเตา เขาเฮ็ดของอยู่บ้าน อยู่ข้างใน ข้อยก็ออกมาถ่ายคลิป ซึ่งแบบไร้สาระ ไร้สาระคนอื่น แต่มีสาระสำหรับข้อยพี่น้อง โอเคเด้อจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็บ่มีหยัง เพียงแต่มาทักทาย แค่นี้ล่ะจ้า เพียงแต่มาบอกว่าทักทาย กลัวความห่างเหิน ก็เลยมาทักทายซุมื้อ จะได้เห็นหน้าเห็นตากัน โอเคเด้อจ้า แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ
Hun vil ikke flytte fra det.